สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับพี่นะเป็นวันหยุดพักผ่อนนะของใครหลายๆคนเนาะ ก็วันนี้ว่างก็เข้ามาชมพระเครื่องกันนะตอนนี้ซุ้มเสียงหายไปอีกแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปหาคุณหมอแล้วนะเพราะว่า <coughs> ประมาณวันจันทร์วันอังคารเนี่ยผมต้องเดินทางไปทางภาคเหนือนะไปจังหวัดเชียงใหม่ไปดูพระนะฮะ <coughs> สำหรับพระที่ มีบัตรมีใบนะงานประกวดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้ามานะครับพี่นะเพราะว่า ผมติดต่อแล้วนะพูดคุยกันถึงเรื่องราคาแล้วนะ ก็ <coughs> ต้องใช้ทุนทรัพย์นะมากนะตอนนี้ต้องขอรวบรวมก่อนนะ <coughs> ก็วันนี้เดี๋ยวจะต้อง ไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งนะฮะไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่ง อ่ะนะฮะ <coughs> ก็ยังพอมีเสียงที่จะคุยได้ สนใจผมอาจจะพูดไม่เยอะต้องขออภัยจริงๆนะฮะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันก่อนนะฮะ <coughs> องค์แรกก็จะเป็นพระสมเด็จนะฮะ ลงชาตินะ <coughs> นานๆจะได้เจอนะพระสมเด็จแบบนี้นะฮะ ลงชาติเก่าๆนะ <coughs> นี่นะ ส่วนตัวผมนี่ดูโคตรง่ายเลยพี่พระแนวเนี้ยนะเนี่ยแนวเนี้ย หลังแบบเนี้ยนะ เขาเรียกยุบยับย่นนะยุบยับย่น สวยๆเลยองค์นี้นะ <coughs> อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนิยมเอนะ <coughs> แดงทั้งองค์เลยนะอันนี้นะแดงทั้งองค์เลยนะ เม็ดแร่ต่างๆไม่ต้องห่วงนะฮะ เรื่องของเม็ดแร่นี่เต็มองค์อยู่แล้วนะฮะ นี่เป็นนิยมเอนะ สนใจพระเครื่ององค์ไหนทักถามได้นะพี่นะอยากรู้ราคาองค์ไหนทักถามได้นะ อันนี้นะ นิยมเอนะฮะ อันนี้เป็นซุ้มกอนะ เก่ามากเลยนะ <coughs> ซุ้มกอเก่าๆเลย พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะ พิมพ์ใหญ่มีกระหนก สนใจทักได้ไม่แพงนะฮะนี่นะ <coughs> อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน เก่า <coughs> ไม่แพงทักมานะอย่างนี้ไม่แพงเลยนะฮะ แบ่งปันนะวันนี้นะ <coughs> นี่อ่ะจอบอันนี้ก็ไม่แพงนะอันนี้แบ่งปันจริงๆนะ หลังธรรมชาติดีนะเนี่ยนะ ผมแบ่งถูกๆนะวันนี้นะผมอาจจะไม่มีเสียงพูดเยอะนะพี่นะ เนี่ยอันนี้แท้ดูง่ายนะหลวงพ่อตุ่น <coughs> อันนี้หนุมานหลวงพ่อตุ่นนะ หนุมานหน้าโขนตรงเครื่องนะ แกะจากไม้พุทธนะฮะ พวกนี้แท้เลย แต่นี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะ แรงนิดนึงนะแรงนิดนึง สมเด็จนะพิมพ์ใหญ่ <coughs> ไม่แพงนะสมเด็จอย่างนี้นะฮะไม่แพง อาจจะพูดน้อยหน่อยนะพี่นะวันนี้นะแล้วก็อาจจะไวสักเล็กน้อยนะเพราะว่า เนื่องจากเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปหาหมอแล้วนะฮะ เนื่องจากมันไม่ยอมหายสักทีนะฮะ <coughs> อ่ะอันนี้เป็นหลวงพ่อปลายนะ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าเลยนะอันนี้เก่าๆเลยนะวันนี้แบ่งเบาๆนะ เอาราคาแบบตกใจให้ดูเลยนะมีสององค์นะอยู่ในเลี่ยมนะ มีสององค์นะเดี๋ยวให้ดูองค์นี้ก่อน สวยๆเลยนะสวยๆเลยนี่ อันนี้เป็น พระ กองพันลำปาง หลวงพ่อเกษมนะ ลำปางนะ ปี17กระไหลทองนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแดง วันนี้ผมมีหลวงพ่อแดงมาแล้วนะฮะ นี่นะ มีบ่านะ มีบ่า มีเส้นในหูนะ นี่นะ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าลงกล้องเห็นนะ ลงกล้องเห็นนะ วันนี้หลวงพ่อแดงมีมาน้อยนะฮะ <coughs> ถ้าเป็นไปได้ช่วงบ่ายอาจจะมีพระมาให้ดูนะฮะ อันนี้หลวงพ่อแดงองค์แรกนะ องค์ที่สองนะฮะ นี่ มีบ่าทุกองค์นะ เล่นแบบมีบ่านะฮะ มีบ่าทุกองค์นะ มีสององค์นะ ใครปิดพระวันนี้นะฮะ <coughs> ส่งอีกทีวันจันทร์นะฮะ อันนี้สี่ชายนะฮะ เดี๋ยวนะ ดูแป๊บนึง สอง สาม สี่ อันนี้ห้าชายนะฮะ ห้าชาย สุดๆ นะ เนื้อหาสุดๆ นะ โหดๆ นี่ เบ้าประกบพิมพ์ชัดเจนนะฮะ ทั้งสองด้านเลย สวยๆ นะฮะ พระสึกพระใช้นะ แต่ยังดูง่ายอยู่เลยนะ สภาพแบบนี้ถือว่าดูง่ายสุดๆ แล้วพี่ นี่ <coughs> สำหรับใครโอนเงินมาแล้วนะฮะ เมื่อวานนี้นะ ผมส่งวันนี้นะฮะ อันนี้สี่ชาย <coughs> เนี่ย <coughs> เหลืองอมเขียวนะ ดูง่ายๆ นะ แบบนี้นะ ดูง่ายเข้าใจง่ายนะ <coughs> ดูง่ายเข้าใจง่าย <coughs> เหลืองเขียวดีนะ เรียกพระเนื้อเปิดนะ <coughs> อันนี้เป็นนิยมเอนะ นิยมเอวันนี้สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ ด้านบนก็ออกเป็นสาแดงหน่อยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นพระเก่าธรรมชาตินะ นิยมนี่เป็นนิยมบางคลานนะฮะ นี่เป็นนิยมบางคลาน ไม่ต้องห่วงนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะ กับเพชรพิจิตรนี่ผมบอกเลยนะ คัดมาให้ทุกอย่างนะ บอกเลยนะ ขึ้นคอไม่อายใครแน่นอนนะ พระพวกนี้นะ คัดมาให้เป็นอย่างดีนะ <coughs> จอบใหญ่นะ แบบนี้แทบจะไม่เจอหรอกครับพี่นะ เดินในสนามเนี่ยผมกล้าท้าได้เลย ไม่เจอนะ ไม่เจอ ผมบอกเลยนะพระผมนะถ้าได้ลงกล้องนะ ถ้ากล้าซื้อกันไปนะพี่นะกล้าซื้อกันไปนี่ถ้าลงกล้องนี่จบหมดเลยนะผมบอกเลย ยิ้มเลยนะ <coughs> ไปดูที่ไหนนะไปซื้อที่อื่นก็ไม่เหมือนนะไม่เหมือนผมแน่นอน พระมันต่างกันตั้งแต่คัดแล้วนะตั้งแต่คนแล้วนะต่างกันตั้งแต่คนคัดมานะ นี่ พวกรอยแตกระแหงนะปูตรงปูไต่ยุบยับย่นต่างๆนะฮะ อย่างเงี้ยเราเน้นดูง่ายนะ อันนี้ก็เป็นพวกลงทองนะ เก่าๆนะนี่ยังมีลงทองให้ได้เห็นนะ <coughs> ตัวทอนกรมตำรวจนะ <coughs> เนื้ออย่างนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกเป็นเนื้ออะไรนะฮะ <coughs> เนื้อเงินพ่นทรายหรืออะไรสักอย่างนะ ถ้าผิดต้องขออภัยนะพี่นะเพราะว่าไม่ค่อยมีความชำนาญในเรื่องของพระใหม่ๆอันนี้เป็นเปียกทอง <coughs> เปียกทองหลวงปู่ไข่ เขาน่าจะเลี่ยมมาเลี่ยมทองไว้นะเลี่ยมทองแล้วก็แกะทองออก เลี่ยมทองแล้วแกะทองออกเพราะมันจะมีเนี่ยมันจะมีขี้เทียนนะขี้เทียน แสดงว่าผ่านการเลี่ยมทองมาแล้ว เห็นไหมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะ เปียกทองไม่แพงนะไม่แพงห่วงเชื่อม <coughs> ปั๊มหลวงพ่อพรหมนะ นี่ปั๊มหลวงพ่อพรหมนี่ต้องมีตะแตกอย่างนี้นะถึงจะดูง่าย ปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเตารีดนะเตารีดปั๊ม <coughs> พระสวยนะ เล่นพระสวยได้เปรียบองค์นี้สวยเลยนะ หลวงพ่อฉุยนะ หลวงพ่อฉุย <coughs> อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะ อย่างนี้ไม่แพงนะไม่แพง <coughs> หายากมากเลยนะปกหลวงปู่โต๊ะ เนื้อเงินนะปกหลวงปู่โต๊ะเนื้อเงิน วันนี้มีสองอันเลยนะมีปกหลวงปู่โต๊ะกับปกหลวงปู่ทิม เป็นเนื้อเงินทั้งคู่นะ <coughs> นี่อันนี้เป็นปกหลวงปู่ทิม นี่เป็นเนื้อเงินนะเอาใครที่จะชอบเขี้ยวเสือแบบ ดูง่ายๆนะองค์นี้เลยนะ ดูง่ายมากๆเห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าแท้ดูง่ายนะ นี่ <coughs> แล้วอยู่ในเลี่ยมเงินนี่ไม่ใช่เลี่ยมเงินแบบไม่ใช่เลี่ยมเงินใหม่นะเป็นเลี่ยมเงินเก่า นี่ มือนะเท้ามือหน้าเนี่ยจิกงุ้มลงนะจิกงุ้มลงนะ <coughs> จานต่างๆครบนะฮะจานต่างๆครบ ไม่ต้องห่วงนะใต้ฐานนะถ้าข้างบนสวยอย่างนี้นะ ด้านล่างสวยแน่นอนพี่นะ นี่ <coughs> นะ หลักร้อยไม่มีนะมีแต่ราคาแบ่งปันนะวันนี้นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทับนะหลวงพ่อทับพิมพ์ปั้นนะ หลวงพ่อทับพิมพ์ปั้น อันนี้เป็นวัดทองนะวัดทองพิมพ์ปั้นนะฮะ <coughs> หายากสุดๆอันนี้เอาพระหายากอีกองค์หนึ่งนะ บัวเหลี่ยมนะไพรีพินาศบัวเหลี่ยม พระหล่อดินไทยนะฮะ <coughs> เห็นปุ๊บเลยเราเข้าใจได้เลยนะว่าเป็นพระหล่อดินไทยนะ
พระรอดดินไทย ศิลปะ และความ
นี่นะ ไพรีพินาศนะแล้วก็มี ชัยวัดไพรีพินาศเล็กกันนะฮะ อันนี้เป็นพระชุดใหม่นะฮะที่เข้ามานะไม่ซ้ำองค์เลยนะพี่นะ ไม่ซ้ำองค์นะฮะ <coughs> ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นพระนิยมนะเป็นพระที่เขานิยม เล่นหากันนะหลวงปู่ดุลนะ ผมไม่ทราบปีเหมือนกันนะอย่างนี้นะหลวงปู่ดุล เอาไม่แพงนะ <coughs> ปิดตานะ หลวงพ่อเดิมไม่ใช่นะอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะ อันนี้เป็นหลวงปู่สุข พอหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะมีซอกแขนนะจะมีซอกแขน อันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะ มีจานนะ เก่าๆ เอาแขนกลมนะแขนกลมพิจิตรเม็ดข้าวเม่า แขนจมไอ้แขนกลมนะพิจิตรเม็ดข้าวเม่า <coughs> นี่ชิ้นเงินต้องมีระเบิดนะชิ้นเงินต้องมีระเบิดแบบนี้นะ ธรรมชาติเลยนะดูง่ายๆดีนะ ดูแค่เลี่ยมเงินก็อลังการแล้วนะยกซุ้มนะ เห็นนะ <coughs> พระรอดนะ พระรอดหลวงพ่อเดิมเอ้ยหลวงพ่อทวดนะ เบอร์ไปแล้วนะวันนี้นะนี่นะ ขี้ยงขี้ยุงนะคราบไขต่างๆนะ ขึ้นรวมกันเลยนะ <coughs> หลวงพ่อแก้ว อันนี้เนื้อเป็นโซนกะลานะเป็นโซนกะลานะ เนื้อแบบนี้หายากมาพร้อมตลับเลยนะให้ตลับไปด้วยเลยนะ มาพร้อมตลับเลยฮะ ให้ตลับไปด้วย แบบเอาราคาเบาๆเลยนะเอาวันนี้นะเอาราคาเบาๆนะพร้อมตลับเลยนะ เหมือนซื้อตลับแถมพระนะ <coughs> เจ้าสัวนะฮะมี2 องค์วันนี้เบาๆนะ ไม่แพงนะฮะเอาไม่แพง ดูง่ายๆนะดูง่ายๆมีจานนะมีจาน เจ้าสัวนะ มี <coughs> องค์ที่2นะ วันนี้แบ่งปันนะพี่นะเดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายเนี่ยถ้าผม มีเวลานะ ผมจะไล่ให้ชมนะเอาเป็นแบบแบ่งปันจริงๆเลยนะส่งวันจันทร์นะฮะ แต่สำหรับ30-40 ท่านเมื่อวานนี้นะเดี๋ยวผมส่งวันนี้นะ ตกหล่นใครไว้ต้องขออภัยนะครับพี่นะทักเข้ามานะฮะ เมื่อวานนี้เยอะจริงๆนะฮะ <coughs> อันนี้ระฆังหลังค้อนนะ ซื้อพระกับเพชรพิจิตรอย่าไปคิดนานนะพี่นะ โทรเข้ามาเลยนะโทรเข้ามานะ ใครมีไลน์ก็ไลน์เข้ามานะฮะ เพราะว่าถ้าคิดนานพี่จะไม่ทันนะ เมื่อวานนี้ก็รับสายไม่ไหวเลยนะ ระฆังหลังค้อนดูง่ายนะดูง่ายอยากได้พระดูง่ายๆนะ ต้องตรงนี้เลยพี่นะผมบอกเลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะพระเครื่องนะชุดนี้ <coughs> จริงๆพระเครื่องวนหาเราวันหนึ่งเยอะนะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกองค์ที่เราจะ เอามาไล่ได้นะ ไม่ใช่ทุกองค์นะ เราต้องคัดก่อนนะ พระที่เราคิดว่าไม่สมควรที่จะเอามาในไลฟ์เนี่ยเราก็ไม่เอาเข้ามาเลยนะพี่นะเพราะว่ามีเยอะแยะนะพระพวกนั้นนะ พระที่คัดอย่างเงี้ยยากนะโดยเฉพาะผมคัดเนี่ยคัดเฉพาะที่เขานิยม นะเล่นหานะแล้วก็ คัดเฉพาะพระดังนะสากลนะ <coughs> เพราะบนเส้นทางสายเนี่ยเราอยู่มาเป็นมืออาชีพนะเราไม่ใช่มือสมัครเล่นนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะ 0954560298 นะติดต่อกับเพชรพิจิตรนะวันนี้ใครโทรคุยกับผมก็อาจจะได้ยินเสียงผมแบบน่ารำคาญหน่อยนะอึกอึกอักอักนะฮะวันนี้เดี๋ยวก็จะ <coughs> ต้องพยายามดูแลตัวเองแล้วนะเพราะวันสองวันนี้ผมน่าจะ เดินทางแล้วนะฮะสำหรับใครที่เมื่อวานนะฮะโอนเงินเข้ามาแล้วนะประมาณ30กว่าท่านนะเดี๋ยวผมจะส่งวันนี้นะฮะในช่วงของเช้านี้นะฮะแต่สำหรับคลิปนี้นะที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยผมส่งวันจันทร์นะฮะส่งวันจันทร์นะ แล้วถ้าช่วงบ่ายมีเวลาทันก็เดี๋ยวจะย้อนกลับมานะ <coughs> อ่ะอย่างหลวงพ่อแดงเนี่ย เดี๋ยวคนจะสงสัยนะว่าเอาเท่าไหร่นะแบบนี้นะ หลวงพ่อแดงเนี่ย ผมเอาราคาเดิมอย่างคราวที่แล้วไม่มีการต่อรองเหลือ1,000นะ ไม่มีการต่อรองผมขายนะ 1,100 นะ 1,100 นะบางคนต่อ 1,000 เนี่ยข้ามไปเลยนะพี่นะ บวกไม่ถึง100เลยนะบวกไม่ถึง100เลยนะบอกเรื่องจริงนะ <coughs> อย่างวันนี้เหรียญเจ้าสัวเนี่ย เหรียญเจ้าสัวเนื้อแบบนี้นะ ใครอยากได้วันนี้นะผมบอกเลย เบาๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย เอาวันนี้เบาๆเอาวันเดียวนะวันนี้เอาวันเดียวนะเอาราคาวันนี้นะฮะราคาวันหยุดพักผ่อนนะใครไว้ใครได้ไปก็แล้วกันนะพี่นะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ